สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องพี่น้องสุขสุขที่กำรับชมเนาะค่ะกินแซ่บนัวครัวแท๊ดซี่ in Germany ค่ะพี่น้องเขาครัวหวานสิผัดอัน ผัดเส้นร่อนผัดวุ้นเส้นใส่ไข่เนาะค่ะพี่น้องแล้วก็ใส่ผักค่ะคือจากไหมจ้าว่าได้กินโดดเลยไหมจ้า ว่าเพื่อน ผัดเพื่อมืออื่นน้ำเนาะจ้าสามีแล้วก็เด็กๆกินน้ำได้จ้ะ ใส่น้ำมันลงไปจ้ะ เอ่อเฮ็ดเอ่อเขาเฮ็ดเป็นวุ้นเส้นสองห่อแล้วค่ะอันนี้ไข่สี่ฟองจ้ะเขาตีไว้แล้วจ้ะนี่ ไข่สี่ฟอง วุ้นเส้นสองห่อเนาะค่ะห่อหน่อยจ้ะ โอ้ยเฮ็ดจูเฮ็ดกิน อยากกินเมนูใดก็เฮ็ดกินเองอยู่ต่างแดนก็ได้ ใส่กระเทียมลงไปจ้ะ วุ้นเส้นลงไปจ้ะ วุ้นเส้นแช่น้ำเลยเนาะจ้ะเนาะ ซีอิ๊วดำหวานนะจ้ะนิดหน่อยจ้าเพิ่มสีสันเนาะค่ะ ผงปรุงรสรสดีค่ะนิดหน่อยค่ะ ชูรสจ้ะนิดหน่อยจ้ะ ซอสฝาเขียวจ้ะ ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายจ้ะ เกลือนิดหน่อยจ้ะ เกลือเอ่อใส่เกลือน้ำพอไปอย่างว่าดึงกินค่ะพี่น้องดึงรสชาติของอาหารขึ้นมาเนาะค่ะ วุ้นเส้นยี่ห้อยี่ห้อใดก็ได้ตามที่เขามีเฮ็ดกินอยู่ต่างแดนในครัวเรือนค่ะ อืม อันนี้ก็จะเป็นผักกะหล่ำขาวนะคะผักกาดขาวแล้วก็ก้านหอมนิดหน่อยจ้ะใส่ลงไปจ้ะ เมนูสำหรับคนชอบกินเส้นนะจ๊ะหรือว่าเมนูแบบว่า คืออยากไม่ได้กินโดนสินะพี่น้อง จัดเลยจ้ะ อยู่ต่างประเทศอยู่ไสก็สั่งเมนูอาหารไทยบ้านเฮานี่ เฮ็ดกินมันจังอุ่นท้องค่ะ เฮ็ดเพื่อมื้อนี้เพื่อมื้ออื่นไปพุ่นละ ฝรั่งก็ทานได้จ้า มักเผ็ดก็ใส่พริกเนาะค่ะ ว่าแต่นี่เพื่อสามีกับเด็กน้อยกินนำก็เลยบ่ใส่จ้า ชิมรสก่อนค่ะพี่น้อง ขาดเหลืออะไรหรือเปล่า อืม พอดีแล้ว เป๊ะแล้วจ้ะ กินก็ตักเลยนะคะผัดวุ้นเส้นค่ะใส่ไข่จ้ะ ถ้าอยากปรุงเผ็ดก็ใส่พริกป่นน้ำส้มลงไปก็ได้จ้ะ ตามความชอบนะคะ แต่ว่าคันมัน คันฝรั่งกินกับรสชาตินี่พอดีจ้ะพี่น้อง ฝรั่งบ่กินเผ็ดเนาะค่ะ ส่วนมากฝรั่งบ่กินเผ็ดค่ะแต่ว่าบางบางฝรั่งบางคนเพิ่นก็กินเผ็ดคือกันเผ็ดน้อยๆจ้ะ นี่พอดีแล้ว อืมอร่อย พอดีแล้ว เรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟคนละจานคนละจานเลยค่ะ ผัดไข่ใส่วุ้นเส้นใส่ผักกาดขาวนะคะพี่น้องเมนูง่ายๆอยู่ต่างแดนค่ะ จะชอบเผ็ดก็ใส่พริกป่นลงไปน้ำส้มลงไปปรุงแบบเป็นผัดไทยก็ได้จ้า